ค่ะ
ยำทะเลรวมหนึ่งดาว
อันนี้อะไรครับ
ค่ะ อันนี้เป็นยำแซลมอนนะคะเราก็จะใส่น้ำยำนะคะ แล้วก็ลูกค้าสั่งเผ็ดนะคะ1ดาว ใส่ไปนิดเดียวพอโอเค
ราคาอยู่ที่อะไหรครับ
ตัวนี้อยู่ที่8เหรียญค่ะ $8 เท่านั้นนะคะ นี้จะเป็นเกรดซาชิมิเลยนะคะ สดใหม่นะคะ หอมหวานอร่อยมากค่ะ เนื้อเน้นๆนะคะ แซลมอน
มียำมะม่วงนะคะยำมะม่วงค่ะ There's mango salad, fried chicken and sticky rice, fried chicken and sticky rice.
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่
ทำยำซีฟู้ดรวมครับ
เอาเลยครับ
ครับผม เนี่ยยำซีฟู้ดรวม8นี่เป็นน้ำยำสูตรเด็ดนะครับครับผม
สวัสดีค่ะ ออนจากร้านยำ Spices นะคะ ก็จะแนะนำเมนูอาหารของเรานะคะ ก็จะมีพวกยำแซลมอนค่ะ แล้วก็จะมียำเนื้อนะคะ ยำหมูยอยำมะม่วงนะคะ แล้วก็สารพัดยำเลย ก็คือ made to order ลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะคะ เลือกความเผ็ดตามต้องการ แล้วก็จุดขายของเราก็คือ เราจะยำกันสดๆทุกเมนูนะคะ ใช่ นอกจากนี้ก็จะมีไก่ทอดนะคะ หาดใหญ่แล้วก็จะเป็นไก่ขมิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อย่างนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ มีต้มแซ่บกระดูกอ่อนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อเปื่อยค่ะเนื้อตุ๋นนะคะทำเป็นต้มแซ่บด้วยค่ะ ลูกค้าบางคนก็อยากจะออเดอร์เป็นแซลมอนอย่างนี้เป็นทะเลก็ได้ค่ะ อ๋อ ราคานี้จะอยู่ที่ 7-8 ค่ะ ไม่เกิน 8 อย่างพวกทะเลเงี้ยแซลมอนเงี้ยก็จะ 8 นอกนั้นก็จะ 7 หมดเลยค่ะ ยังไงขอเชิญเพื่อนๆนะคะ มาชิมยำที่ร้านชากังราวนะคะ Some Spices ที่ตลาดเสาร์อาทิตย์ของวัดไทยนะคะ